สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝรั่งตัดผักโหระพานะคะ ยามเช้าแต่โอมานเกือบ 40 องศานะคะ
Very hot เพื่อน
ร้อนค่ะ
ร้อนแล้ว
สะออนมันงาม แต่ตัดบ่หลายแล้วมันฮ้อน ก็ตัดผัก
สวัสดีครับ
เห็นของพี่อ้วนนะเพื่อน ฮ้อนนะดิเด้ ฮ้อนกระดักกระดอเลย อ้วนตัดผักตัด
เพื่อน
กระดักกระดอ เพื่ออันนี้ยอดบวบ งามงาม สะออนสะออน อันนี้ผักบุ้ง กะเพราหน่อย เต็มได้เพื่อนสวนผักนะ ฟางนะผักบุ้ง ปลูกสิลงปลูกใหม่มันฮ้อนฮ้อน ฝรั่งอ้วนทำงานเห็นบ่จ๊ะ ต้นมันสำปะหลัง อันนั้นตะไคร้ มีใบมิ้นท์นะจ๊ะ ต้นมะนาว มะนาว ต้นอินทผลัม บ๊ายบายค่ะเพื่อน